สวัสดีค่ะทุกคน เรามาต่อกันที่สมาสแบบสนธินะจ๊ะ วิดีโอที่แล้วจำได้ไหมว่าเราเรียนสมาสแบบสมาสไปนะคะ แล้วก็วิดีโอนี้เราจะมาต่อกันที่สมาสแบบสนธิที่ครูเคยให้หนูท่องว่าสมาสชน สนธิเชื่อมจำได้ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูสนธิกันนะคะ ขอเริ่มต้นกันเลยนะคะ มาดูความหมายก่อนนะคะ สมาสแบบสนธินะคะจะเป็นการรวมคำนะคะ โดยใช้วิธีการเชื่อมคำนั่นเอง แปลว่าอะไร แปลว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเสียงบางเสียงนะคะ ทีนี้สมาสแบบสนธิเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 สระสนธิ 2 พยัญชนะสนธิ และ 3 ก็คือนฤคหิตสนธินะคะ เดี๋ยวขอมาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้เขาจะอธิบายหลักการคร่าวๆนะคะ ก็คือถ้าเป็นสระสนธินะคะ จะเป็นการเชื่อม คำโดยที่เชื่อมสระคำแรกกับสระคำหลังนะคะ ต่อมาถ้าเป็นพยัญชนะสนธิก็จะเป็นการเชื่อมพยัญชนะท้ายคำแรกกับพยัญชนะของคำหลังนะคะ ต่อมานฤคหิตสนธิหรือนิคหิตสนธินะคะ หนูรู้จักใช่ไหมลูก นิคหิตก็คือตัวที่มันเป็นกลมๆข้างบนนะคะ เราจะใช้การเชื่อมนิคหิตสนธินะคะ กับสระของคำหลังนั่นเองนะคะ หรือว่าพยัญชนะก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำกันเลยนะคะ ขอเริ่มที่สระสนธิก่อนนะลูก มีตัวอย่างเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันแรกถ้า สระตัวหน้า สระคำหน้าคือสระอากับสระอา ท้ายนะท้าย เชื่อมกับสระตัวแรกของคำหลังคืออาอารวมกันแล้วมันจะกลายเป็นอะหรืออาก็ได้นะคะ เช่นคำว่ามหา มหา บวกคำว่าอัศจรรย์เห็นไหม ข้างหน้าคือเสียงอา ข้างหลังคือเสียงอะนะคะ ไม้หันอากาศก็คือเสียงอะ รวมกันแล้วจะกลายเป็นเสียงอะ กลายเป็นมหัศจรรย์ตัวนี้นะคะ ต่อมาคำที่สอง อาอารวมกับอิหรืออี จะกลายเป็นอิ อี หรือว่าเอก็ได้นะคะ เช่น นาระ นาระก็คือเสียงอะนะคะ รวมกับอิน รวมกับอินะคะ จะกลายเป็นนาริน หรือบางทีเราก็จะเคยได้ยินคำนี้นะคะ นาเรน แบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อมาอาอานะคะ รวมกับอุอู หรือว่าโอนะคะ จะกลายเป็นอุอู หรือว่าโอ เช่น มัคคะ อันนี้สระอะนะคะ รวมกับอุเทศ จะกลายเป็นมัคคุเทศนะคะ ต่อมา R ค่ะ R รวมกับ A หรือ I นะคะ สุดท้ายจะกลายเป็น A หรือ I ค่ะ เช่นอะนะบวกกับเอกนะคะ จะกลายเป็นอเนกนะคะ รวมกลายเป็น A นะคะ ต่อมา E E นะคะ รวมกับ E E จะกลายเป็น E E หรือว่า A ก็ได้นะคะ เช่นคำว่ากะรีค่ะกะรีนะคะ บวกอิน จะกลายเป็นกะริน หรือกะเรนก็ได้นะคะ และสุดท้ายของหน้านี้นะคะ อูอูค่ะ รวมกับอูอูจะกลายเป็นอูอูหรือจะแผลงเป็นโอก็ได้นะคะ อันนี้จำนิดนึงนะคะ อาจจะกลายเป็นโอก็ได้นะคะ เช่นคุรุบวกกับอุปกรณ์จะเป็นคุรุปกรณ์คุรูปกรณ์ หรือบางทีแผงเป็นคุโรปกรณ์ก็มีนะคะ คือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเสียงนะจ๊ะ ไปต่อนะ ต่อมา ee บวกกับสระอื่นๆ นอกเหนือจากเมื่อกี้นะคะ บางทีเราจะมีการเปลี่ยนเป็นยอยักษ์นะคะ เช่น อัคคีรวมกับสระโอจะกลายเป็นอัคโยพาธคำนี้หนูต้องจำนะคะ มันเป็นคำเฉพาะนะคะ ต่อมาบางทีเนี่ย ee รวมกับสระอื่นนะคะ บางทีเขาจะตัด ee ทิ้งนะคะ เช่นคำว่าศักดิบวกกับคำว่าอานุภาพจะกลายเป็นศักดานุภาพแบบนี้ นะคะ สุดท้ายนะคะ อูอูรวมกับสระอื่นนะคะ บางทีจะมีการเปลี่ยนอูอูให้กลายเป็นวอแหวนนะคะ เช่นธนูบวกอาคมกลายเป็นธันวาคมเฉยเลย อันนี้ต้องจำนะคะคำพิเศษนะคะ โอเคทีนี้เวลาสังเกตนะคะ อันนี้คุณครูเอามาจากอาจารย์อานนท์นะคะ เป็นสูตรของการจำของอาจารย์อานนท์นะคะ เขาบอกว่ามาซิดูโอเคไหมนะคะ มาซิดูโอเคไหม ถ้ามีพวกนี้เนี่ยจะเป็นคำสนธินะคะ มาก็คือมาหัดนะคะ ให้หนูท่องคำที่มันตรงกลางคำมีคำว่าหัดอัดอะไรแบบนี้นะคะ คำที่สองรินะคะ ก็อย่างเช่นกะรินเมื่อกี้ใช่ไหมนะรินอย่างนี้นะคะ รูก็คุรูปกรณ์อย่างเงี้ยนะคะ โยเมื่อกี้ที่ท่องนะคะ บางทีก็เป็นสระเอนะคะ หรือมีคำว่าไหนะคะ เป็นต้นนะคะ ไปต่อ ทีนี้วิธีการแยกลูกฟังดีๆนะคะ อันนี้เป็นกฎของการจำนะคะ เอามาจากคุณครูอานนท์นะคะ วิธีการแยกสระสนธิทำอย่างไร ตัวอย่างคำว่าราโชวาทนะคะ เขาบอกว่า ราโชวาทหลักข้อแรกคือจับกลาง หนูดูซิคำไหนคือคำตรงกลาง คำตรงกลางคือคำว่าโชถูกไหม เอาคำว่าโชลงมาจับกลาง ทางขา เอาโชกับโอออกจากกัน ทางออกจากกันนะคะ อักษรไว้หน้า สระไว้หลัง เอาชอช้างขึ้นมาไว้พยางค์หน้า สระโอมาไว้พยางค์หลัง มันก็จะกลายเป็นราชะใช่ไหม รวมกับสระโอเฉยๆ แล้วก็วาดแบบนี้ถูกปะ และอันสุดท้ายค่ะ ตรงกลางฝังอ เอาออ่างเข้าไปตรงกลางเลย หนูก็จะได้คำที่มันแยกของคำสนธิว่าราชะรวมกับโอวาทอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะจ๊ะ ท่องนะจ๊ะ จับกลางทางขาอักษรไว้หน้าสระไว้หลังตรงกลางฝังอนะจ๊ะ ไปต่อจ้ะ พยัญชนะสนธิ พยัญชนะสนธิ อันนี้มันจะมีอยู่ไม่กี่คำนะคะ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้จำนะลูก <laughs> พยัญชนะสนธิก็คือพยัญชนะของคำแรกที่มันลงท้ายด้วยสอแล้วก็จุดๆข้างล่างมันนับเป็นตัวสะกดนะคะ เขาบอกว่าสอจุดเนี่ยนะคะ ตามหลังสระอะนะคะ จะเปลี่ยนเป็นโอ นะคะ หรือคงรูปเดิมก็ได้ เช่น รหัสะบวกฐานจะกลายเป็นระโหฐาน เอาจำจ้ะ มานัสสะบวกรม จะกลายเป็นมโนรมนะคะนามัสสะบวกการจะกลายเป็นนมัสการก็คือคงรูปเดิมนะคะสำหรับคำนี้นมัสการที่แปลว่าไหว้นะจ๊ะ โอเคไปต่อนะจ๊ะ ต่อมานะคะ ถ้าเป็น สระอื่นๆ สระอื่นๆที่ไม่ใช่สระอาใช่ไหมที่คำที่สองไม่ใช่สระอาเนี่ย มักจะเปลี่ยนเป็นรอเรือนะคะ เช่นทุสะ บวกชนนะคะจะกลายเป็นทุระชน อายุสะบวกเวทจะกลายเป็นอายุระเวทนะคะ นิสะบวกกรมจะกลายเป็นนิสกรม ถึงแม้จะรูปเดิมแต่ว่าตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสบฤษีนะคะจำด้วยนะคะ โอเคไปต่อค่ะ ต่อไปนะคะ ประเภทสุดท้ายของสนธินะคะ ก็คือนฤคหิตหรือนิคหิตสนธินะคะ นิคหิตเนี่ยก็คือสัญลักษณ์ของจุดๆด้านบนของสอเสือนะคะ ปกติเราจะอ่านเป็นอังนะคะ ก็คือคำว่าสังนะคะ เขาบอกว่าถ้า สังเนี่ย บวกกับสระ ให้เปลี่ยนอังเนี่ยเป็นมอม้านะคะ แล้วก็ตามด้วยสระที่เหลือนะคะ เช่น สังบวกอาคมนี่ไง สังบวกอาคมนะคะ เขาให้เปลี่ยนอังเป็นมอม้า ก็จะกลายเป็นอย่างนี้ แล้วตามด้วยสระที่เหลือ แปลว่าออ่างเราจะตัดทิ้งให้ตามด้วยสระเลย ก็จะกลายเป็นคำว่าสมาคมตัวนี้นะคะ สังบวกอาทานนะคะ สังบวกอาทานจะกลายเป็นสมาทานตัวนี้นะคะ ไปต่อนะคะ อันนี้จะยากนิดนึงนะลูก คือหนูจะต้องจำพยัญชนะวรรคของภาษาบาลีให้ได้นะคะ พยัญชนะวรรคของภาษาบาลีก็มีอยู่ทั้งหมด5วรรคใช่ไหมวรรคกะ วรรคจะ วรรคตะใหญ่ตะเล็ก แล้วก็วรรคปะนะคะ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าฟังดีๆนะคะ ถ้าสัง แล้วตามด้วยพยัญชนะ ของวรรคไหนฟังดีๆนะสังตามด้วยพยัญชนะของวรรคไหนในภาษาบาลีให้เปลี่ยนคำให้เปลี่ยนอีตัวเนี้ย กลายเป็นพยัญชนะตัวสุดท้ายของวรรค เช่นอะไรเช่นวรรคแรก กะขะคะคะงะถูกไหมเวลาเราท่องนะคะ ให้เราดูสังบวกกับคมอาจารย์นี่ไงคอควายคอควายเอาคอควายก็มาดูคอควายอยู่ในตัวที่3ของวรรคนี้ถูกต้องไหม เรารู้แล้วว่าตัวที่3กฎมีอยู่ว่าให้เปลี่ยน อีจุดจุดข้างบนน่ะนิคหิตน่ะเป็นตัวสุดท้ายของวรรคตัวสุดท้ายของวรรคก็คืององูนี่ไงสีฟ้านี่ดังนั้นหนูก็จะต้องกลายเป็นสังตัวนี้ใช่ไหมแล้วถึงจะตามด้วยคม แบบนี้ก็จะกลายเป็นสังคมนะคะ ต่อมาวรรคที่2จรจอจานจอจานวรรคที่2จอจานก็คือพยัญชนะวรรคจะไง ใช่ไหมจะฉะชะชยะ โจโฉชอบเชยหญิงเนี่ยจะฉะชะชยะนะคะก็จะกลายเป็นตัวสุดท้ายของวรรคจะก็คือสอยอผู้หญิงนะคะแล้วตามด้วยจรแบบนี้นะคะ ต่อมาวรรคที่3วรรคที่3ฐานค่ะฐานคำว่าฐาน ตะทะทัทนะวรรคตะใหญ่นะคะตัวสุดท้ายของวรรคตะใหญ่ก็คือนอเนนนะคะก็จะกลายเป็นสันตัวนี้แล้วถึงจะตามด้วยฐานนะคะ ต่อมาวรรคที่4ทอทงทอทง ทอทงก็จะเป็นอะไรทอทงตะถะทัทนะนอหนูก็จะเป็นสันตัวนี้แล้วตามด้วยทานนะคะ ส่วนคำสุดท้ายนะคะผอพึ่งค่ะ ผัดคำว่าผัดนะคะผัดตัวนี้ปะผะพะพะมะเป็นมอมานั่นเองนะคะแล้วตามด้วยผัดตัวนี้ หลักในการจำก็จะมีอยู่งองูหญิงเนนหนูม้าอันนี้ก็คือจำพยัญชนะตัวสุดท้ายที่หนูจะเปลี่ยนของคำว่าสังได้นะคะ ดังนั้นข้อที่2เนี่ยหลักการข้อที่2เนี่ยหนูจะต้องท่องให้ได้พยัญชนะวรรคภาษาบาลีทั้งหมด5วรรคนะคะ ไปต่อนะคะ สุดท้ายค่ะถ้านอกเหนือจากอี5วรรคเมื่อกี้ล่ะอาจารย์ถ้ามันเป็นคำอื่นมันไม่ใช่นอนี่มันไม่ใช่ถอฐานมันไม่ใช่ผอพึ่งทำยังไงนะคะก็คือ ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเป็นเศษวรรคลูก ยายเราเล่าว่าสารฤาษีหายเลอะเนี่ยนะคะ ให้หนูเปลี่ยนสังกลับเป็นงองูเท่านั้น นะคะเช่นคำว่าโยกยอยักษ์นี่ไง ยอยักษ์ก็คือไม่ได้อยู่ในวรรคใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นสังโยก วอนวอแหวนก็กลายเป็นสังวร หอนก็กลายเป็นสังหอนสันก็กลายเป็นสังสรรค์เพราะฉะนั้นแล้วโดยสรุปนะคะหลักของนิคหิตสนธิเนี่ยส่วนใหญ่มันจะขึ้นด้วย สอเสือไม้หันอากาศ นะอีคำที่ขึ้นต้นด้วยสอเสือไม้หันอากาศเนี่ย อันดับแรกสันนิษฐานไว้ก่อนว่าน่าจะเป็นนิคหิตสนธิแล้วหนูก็ค่อยมาดูหลักข้างในว่ามันตามด้วยพยัญชนะวรรคบาลีหรือเปล่าหรือมันตามด้วยเศษวรรคหรือเปล่าหรือมันตามด้วยแบบสระอาอะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนตามนั้นนะคะ โอเคนะประมาณนี้สนธิเราก็จบแล้วทุกคน ขอให้มีสมาธิในการทำข้อสอบนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า